ต้มข่าไก่ร้อนๆกินกับข้าวสวยร้อนๆอีกหนึ่งเมนูประจำร้านข้าวแกง ต้มกันมาร้อนๆเนาะ น่ากินหอมฉุยไก่นุ่ม นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะ กานจะชวนทุกคนมาทำต้มข่าไก่ วันนี้การต้มข่าไก่แบบมีเพื่อนนะคะ การต้มข่าไก่ใส่ฟักจ้า เชื่อว่าหลายๆคนชอบ แต่ทีนี้จะทำยังไงต้มออกมาแล้วให้มันมีความเข้มข้น มีความหอมเครื่องหอมสมุนไพรเนาะซดไปแล้วมีความแบบนุ่มๆละมุนจากไก่นะ มีความแบบเขาเรียกว่าได้เยลลี่จากฟัก นะคะ แล้วก็มีความหอมสดชื่นจากสมุนไพรเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ วัตถุดิบที่การใช้ค่ะ การจะใช้เป็นน่องติดสะโพกนะคะ นอสอไก่ การใช้ 3 ชิ้น เสร็จแล้วการก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ สับติดกระดูกเลยค่ะ ชิ้นพอดีคำนะคะ ฟักค่ะ บางคนเรียกฟัก บางคนเรียกแฟงค่ะ การจะหั่นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ชิ้นเป็นเต๋าๆ เตรียมไว้ค่ะ หอมแดงทุบ 15-20 หัว ตะไคร้ทุบ 4-5 ต้น ข่าอ่อนๆนะคะ แล้วก็ซอยบางๆแบบนี้เลยค่ะ การเตรียมไว้ประมาณ 1 แง่นใหญ่ๆ แล้วก็จะมีรากผักชีค่ะ 3-4 รากนะคะค่ะ ใส่มะเขือเทศ ผักชีไทย ผักชีฝรั่ง แล้วก็พริกขี้หนูสวน ใบมะกรูด แล้วก็มีกะทิค่ะ วัตถุดิบคร่าวๆมีเพียงเท่านี้เองค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ อันนี้นะคะกะทิกล่องค่ะ การเตรียมไว้ 1,000 ml แต่การใช้ไม่หมดหรอก วิธีของการนะ ถ้าใครใช้เป็นกะทิสดสามารถใช้หัวใช้หางแยกจากกันได้เลย แต่วิธีของการก็คือการจะเทในส่วนของกะทิกล่องนะคะ ออกไว้ก่อน แล้วเสร็จแล้วทีนี้การจะเหลือไว้ประมาณนิดหน่อยอะค่ะ ประมาณเท่านี้ของกล่อง เสร็จแล้วการเติมน้ำเปล่าอะค่ะ ลงไปให้ได้สักประมาณครึ่งค่อนกล่องประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวการจะทำเป็นหางกะทิแบบเจือจางจ้า ตั้งหม้อนะยังไม่ได้ติดแก๊สเนาะ การจะใส่ให้ดู นี่ค่ะ เราก็จะได้หางกะทิแบบเจือจางแล้วนะ เสร็จแล้วติดแก๊สเนาะ เกลือนะคะ สักประมาณ 1 ช้อนชา กะทิเริ่มมีความร้อนแล้วนะคะ การก็จะใส่ไก่ที่เราหั่นไว้นะ ลงไปก่อนเลย ก็คือง่ายๆเลย การจะเอาไก่มาเคี่ยวกับหางกะทิให้ไก่อะค่ะ สุกสักประมาณ 40% เนาะ พอเวลาเราต้มออกมาแล้วไก่มันจะได้มีความนุ่ม แล้วก็มีรสชาติของกะทิ ค่ะ หลังจากนั้นการก็จะเอาในส่วนของสมุนไพรอะค่ะ ใส่ลงไปเลย ในส่วนของน้ำก็ยังไม่ต้องใส่เยอะนะ อย่าลืมเรามีฟักด้วยค่ะ ทีนี้งั้นก็จะปล่อยเดือดเนาะ ตอนนี้คืออยากให้ได้กลิ่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากลิ่นหอมมากเลย หอมสมุนไพรที่เราใส่ลงไป การจะปล่อยเดือดจนให้ไก่นะคะ เขาสุกประมาณ 80% แล้วก็ตัวฟักอะค่ะ มีความนิ่ม โอเคค่ะ ประมาณนี้นะ ระมัดระวังด้วย อย่าให้ฟักอะค่ะ เขาเละจนเกินไป เสร็จแล้วทีนี้นะคะ การก็จะมาใส่ส่วนหัวกะทินะคะ ที่เหลือ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปจ้า แล้วก็เบาไฟลงนะคะ อย่าให้เดือดแรง กะทิที่การใช้1กล่อง 1 กิโลกรัมนะคะ นี่นะคะ เริ่มเป็นต้มข่าไก่แล้ว สีเริ่มสวยแล้วจ้า แล้วก็มีความเข้มข้น ถ้าเป็นที่บ้านการนะพ่อก็จะบอกว่ามันออกตา เข้มข้นถึงกะทิแน่ๆ พอเราเติมในส่วนของกะทิไปแล้วทีนี้อย่าให้เขาเดือดพล่านเดือดแรงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแตกมันแล้วมันจะไม่น่ากินต้มข่าไก่มันจะออกเปรี้ยวอ่อนๆ มีความเค็ม มีความหวาน คือ3รสนะค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ การจะใส่ลงไปสักประมาณ3ช้อนโต๊ะ การคั้นแบบข้นๆแบบนี้เลย ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ สักประมาณ1ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ น้ำปลาค่ะ สักประมาณ3ช้อน ไก่ที่การใช้จะอยู่ที่ประมาณ1กิโลกรัมนะคะ ชิมรสชาติค่ะ การจะเพิ่มความเปรี้ยวจากมะขามเปียกนะคะ อีก2ช้อน เนี่ยค่ะ ที่การเตรียมไว้นะคะ การจะใส่น้ำมะขามเปียกเข้มข้นแบบนี้ประมาณ5ช้อน น้ำปลาค่ะ อีกสักประมาณ2ช้อน ความหวาน การจะไม่เอาแล้วนะคะ ชิมค่ะ โอเคค่ะ ของการจะมีความมันๆจากกะทิ ถือว่าเข้มข้นเลยนะคะทีนี้กะทิของการที่เหลือนะคะ การจะใส่หมดเลย จะได้ ค่ะ เมื่อทุกอย่างรสชาติได้ที่โอเคแล้วลงตัวแล้วนะคะ กานก็จะมาใส่ในส่วนที่เหลือค่ะ ก็คือมะเขือเทศ ใบมะกรูดฉีก แล้วก็ลูกโดดค่ะ โอ้ยน่ากินอะ <laughs> มันน่ากินมากเลย แล้วก็เข้มข้นรสชาติถูกอกถูกใจแน่นอน นี่ค่ะ โรยผักชีไทยนะคะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่เลย เพิ่มความเข้มข้นนะ ความเปรี้ยวหอมค่ะ จากมะนาวนะคะ สักประมาณ 1 ช้อนค่ะ ใส่ลงไป ในส่วนของรสชาติปรับได้ตามความชอบจ้า นี่ค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ไก่มีความเปื่อยนุ่ม แล้วก็มีความหอมสมุนไพร น้ำต้มข่าไก่ค่ะ ซดแบบหอมละมุนมากๆเลย ตัวฟักอะค่ะ สุกนิ่มกำลังกินแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ นะ ทุกอย่างลงตัวสุดๆเลยจ้า นะคะ ลองทำกันดูค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ต้มข่าไก่ร้อนๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆทำกินเองได้ที่บ้านแล้วค่ะ